สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องสะเทือนใจเรื่องหนึ่งนะคะ ที่เกิดขึ้นในโรมาเนียเมื่อปี สองพันห้า ค่ะ เป็นเหตุการณ์การเสียชีวิตของแม่ชีอิรีนาคอนิซิระหว่างพิธีไล่ผีที่อาราม Tanacu เอ่อซึ่งเรื่องนี้ก็ยังเป็นที่พูดถึงกันอยู่ เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังกันนะคะ โดยอ้างอิงข้อมูลจากหลายแหล่งเลย ทั้งบันทึก The Confession งานวิจัยแล้วก็พวกรายงานข่าวต่างๆ เพื่อทำความเข้าใจว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มีปัจจัยอะไรบ้าง ตั้งแต่เรื่องความเชื่อ ศาสนา สภาพจิตใจ ไปจนถึงเอ่อปัญหาเชิงระบบต่างๆ ค่ะ คำถามที่น่าสนใจจากหนังสือ The Confession ก็คือว่า เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นอาชญากรรม หรือว่าเป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดจากปัญหาอื่น ๆ ที่มันหยั่งรากลึกมานานแล้ว อย่างพวกเอ่อระบบโรงพยาบาล คอร์รัปชัน ความไม่รู้อะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ หนังสือเล่มนี้ให้ข้อมูลพื้นหลังของคุณอีรีนาที่เอ่อค่อนข้างน่าเห็นใจนะครับ คือเธอเป็นเด็กกำพร้า แล้วก็เอ่อมีข้อมูลที่บอกว่าอาจจะเคยถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วย แม้ว่าคนที่ถูกกล่าวหาจะปฏิเสธก็เถอะ ซึ่งเรื่องพวกนี้มันเกิดในยุคที่โรมาเนียยังมีกฎหมายลงโทษคนรักเพศเดียวกันอยู่เลยนะครับ ความเปราะบางตรงนี้เอ่อมันก็น่าจะส่งผลต่อเรื่องราวหลังจากนั้นของเธอไม่น้อยเลยครับ
ค่ะ แล้วสภาพจิตใจของเธอในตอนนั้นล่ะคะ หนังสือพูดถึงความสิ้นหวังที่เธอรู้สึก อันนี้ถูกตีความว่าเป็นบาปอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ คือระหว่างที่เธอกำลังเตรียมตัวจะสารภาพบาปเนี่ย สภาวะที่เธอรู้สึกสิ้นหวังมากๆ ถูกมองเป็นบาปทางศาสนาไป แต่ตามบันทึกแล้วตัวเธอเองเหมือนจะไม่เคยคิดว่าความรู้สึกนี้มันเอ่อร้ายแรงขนาดนั้นนะครับ มีการพูดถึงด้วยว่าเธอเคยคุยกับเพื่อนเรื่องแปลกๆ เช่นแบบเอาคำสวดมาผสมกับความต้องการทางร่างกาย หรือจินตนาการเรื่องการทรมานตัวเองของนักบวชสมัยก่อน มันก็สะท้อนสภาพจิตใจที่เอ่อค่อนข้างซับซ้อนนะครับ แล้วก็อิทธิพลความคิดความเชื่อที่มีต่อตัวเธอ
แล้วตัวพิธีไล่ผีจริงๆล่ะคะ มันเป็นยังไง มีรายละเอียดอะไรบ้างคะ
ครับ ข้อมูลจากเอ่อที่มีการพูดคุยกันในออนไลน์อย่าง Reddit เนี่ยบอกว่าบาทหลวงกับแม่ชีอีกสี่รูปที่ทำพิธี ถูกตัดสินจำคุกนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ประเด็นคือเขาตีความอาการป่วยของไอรีนาซึ่งจริงๆ อาจจะเป็นอาการของโรคจิตเภทหรือสกิโซเฟรเนียเนี่ยว่าเป็นการถูกผีสิง ต้องเข้าใจบริบทนิดนึงครับว่าในนิกายออร์โธดอกซ์ซึ่งเป็นกรณีนี้ พิธีไล่ผีบางทีมันก็อาจจะเป็นแค่การสวดภาวนาส่วนตัว มันอาจจะต่างจากเอ่อคาทอลิกที่จะมีขั้นตอนชัดเจนกว่ามีการอนุญาต มีการปรึกษาหมออะไรแบบนั้น กรณีนี้มันเลยเกิดในบริบทของนิกายโรมาเนียนออร์โธดอกซ์ณตอนนั้นครับ
โห ฟังแล้วน่าสลดใจนะคะ โดยเฉพาะรายละเอียดของพิธี จากข้อมูลเดียวกันบอกว่าเธอถูกมัดไว้หลายวันเลย แล้วก็เอ่อมีการใช้ผ้าอุดปาก ไม่ให้ดื่มน้ำจนเสียชีวิต
ครับ ผลลัพธ์มันน่าเศร้ามากจริง ๆ
แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ มีการให้การว่ายังไงบ้าง
ก็มีความขัดแย้งกันครับ ฝ่ายทางเอ่อศาสนจักรก็โทษว่าเป็นความผิดของทีมกู้ชีพที่อาจจะฉีดยาอะดรีนาลีนเกินขนาด
เอาเหรอคะ
ครับ ส่วนทางทีมแพทย์หรือมุมมองทางวิทยาศาสตร์ก็มองเป็นว่าผลโดยตรงจากพิธีกรรม การขาดน้ำ ขาดการดูแลที่เหมาะสม ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามทางกฎหมายทางสังคมที่มันซับซ้อนตามมาอีกครับ
ประเด็นกฎหมายนี่น่าสนใจเลยค่ะ มันซับซ้อนยังไงคะ
ซับซ้อนมากครับ คือคำถามหลักๆ ก็คือว่าการกระทำของบาทหลวงกับแม่ชีเนี่ย มันเข้าข่ายประมาทเลินเล่อหรือเปล่า หรือเป็นการฆ่าคนโดยไม่เจตนา พวกเขาเอ่อคาดการผลลัพธ์หรือว่ายอมรับได้ไหมว่ามันอาจจะถึงตาย มีงานวิจัยเรื่องกฎหมายกับการไล่ผีนะครับ ที่ชี้ว่าแนวคิดเรื่องความรุนแรง หรือการฆ่าคนโดยมีศาสนาเป็นแรงจูงใจเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยศาลในหลาย ๆ ที่ก็เคยต้องพิจารณาคดีที่เอ่อความเชื่อเหนือธรรมชาติมันเข้ามาเกี่ยวข้อง ความท้าทายมันคือการพิสูจน์เจตนาว่าเชื่อจริง ๆ หรือว่าเป็นการกระทำผิดอาญา แล้วก็เรื่องความยินยอมอีก ถ้าคนนั้นเชื่อว่าตัวเองถูกผีสิงจริง ๆ เนี่ย จะถือว่ายินยอมได้สมบูรณ์ไหม อะไรแบบนี้ครับ
อืม ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ งั้นก็หมายความว่าข้อสรุปจากหนังสือ The Confessions ที่ว่าไอรีนาเสียชีวิตเพราะเป็นเหยื่อของปัญหาเชิงโครงสร้างต่างๆ ทั้งคอร์รัปชัน ระบบโรงพยาบาลที่ไม่ดีพอ หรือความไม่รู้ที่อาจจะมาจากเจตนาดีแต่ผิดพลาดเนี่ย ก็เป็นมุมมองหนึ่งที่พยายามอธิบายความซับซ้อนนี้
ถูกต้องครับ เป็นการสรุปที่ชี้ว่าโศกนาฏกรรมครั้งนี้ มันไม่ได้มาจากสาเหตุเดียวจริง ๆ แต่เป็นผลจากปัญหาหลาย ๆ อย่างที่มันทับซ้อนกันอยู่ กรณีนี้เลยเป็นบทเรียนที่เอ่อค่อนข้างสำคัญนะครับ ที่ทำให้เราต้องกลับมาคิดถึงเส้นแบ่งที่มันเปราะบางมาก ๆ ระหว่างเรื่องการปฏิบัติทางศาสนา การดูแลสุขภาพจิต สิทธิของบุคคล แล้วก็ความรับผิดชอบของสังคมกับรัฐ มันทิ้งคำถามให้เราคิดต่อ ว่าเราควรจะมีกลไกป้องกันยังไง เพื่อไม่ให้ความเชื่อที่มันเอ่อฝังรากลึกเนี่ยนำไปสู่การกระทำที่อาจจะอันตรายได้ แม้จะไม่ได้ตั้งใจก็ตาม
เป็นคำถามที่สำคัญและน่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลเชิงลึกจากทุกแหล่งที่มาเลยนะคะ ทั้งหนังสือ The Confession งานวิจัยต่างๆ แล้วก็ข้อมูลจากการพูดคุยออนไลน์และรายงานข่าว ที่ช่วยให้เราได้มาสำรวจเรื่องราวที่ซับซ้อนนี้กันค่ะสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าหากชื่นชอบการพูดคุยเจาะลึกแบบนี้นะคะ ก็ฝากช่วยกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และต้องขออภัยท่านผู้ฟังด้วยนะคะ หากมีภาษาหรือคำบางคำที่ผู้ดำเนินงานอาจจะออกเสียงไม่ชัดเจนไปบ้าง ไว้ณที่นี้ด้วย สวัสดีค่ะ